ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ต่อไปคนจะตายเยอะมากกว่านี้ เพราะมันไม่ได้เกิดจากโรคระบาดอย่างเดียว มันจะมาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เช่น ไฟสงคราม แล้วก็อุทกภัย วาตภัย มันจะเกิดขึ้นจากดินน้ำลมไฟ โลกธาตุนั้นมันเกิดวิปริต เพราะความตายนี้ไม่ได้เลือกหน้าอินหน้าพรหม มีสิ่งเดียวที่จะรักษากายสังขาร และชีวิตเราอยู่ได้ แต่ไม่ได้คงกระพัน ก็คือบุญกุศล ทาน ศีล ภาวนา ในพระกรรมฐานนี้แล ต่อไปจะมีคนตายมากกว่านี้ ดังนั้นแล้วโยมต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ อย่างที่ฉันบอกปัจจัยสี่นี้เราควรพึงมี ก็ขอให้โยมจงอยู่รอดปลอดภัยให้ได้ ให้จำเอาไว้ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ถ้ามันถึงคราวตายแล้ว มันก็ไม่พ้น แต่ทุกครั้งเมื่อโยมนั้นเจอสภาวะอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าสภาวะธรรมอะไรเกิดขึ้น จะมีความทุกข์ร้อนกาย ทุกข์ร้อนใจอะไรก็ตาม ให้ระลึกถึงบุญ ทาน ศีล ภาวนาให้มาก เพราะเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว การจะมาเจริญทำคุณงามความดี มันก็ลำบากไปหมด มันไม่เหมือนเรานั้นเป็นปกติในร่างกาย ถ้าเป็นอย่างนั้นในร่างกายที่เป็นปกติ เรายังสวดมนต์ เรายังกินข้าว เรานอนหลับได้ มีเรี่ยวแรง ควรเอากำลังเหล่านั้นมาประหัตประหารกิเลส ฝึกปรือวิชาอย่างนี้ให้มาก พอเวลาโยมเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว มันจะเจริญบุญเจริญกุศล มันจะทำลำบากไปหมด เข้าใจไหม ฉันถึงบอกว่าถ้าวันไหนเรามีกำลังดีๆ ให้เราตั้งใจให้มาก เพราะว่าใจเรานี้ไม่สามารถส่งให้เป็นปกติได้ตลอดเวลา วันไหนกำลังใจเราดี กุศลเราเกิดบารมี เราเกิดบุญเก่ามาหนุน ให้ทำให้มันเผื่อไว้ ทำให้มากๆ คือละอารมณ์ให้มากๆ เมื่อเราละมากๆแล้วของอารมณ์นั้น ตัวปัญญาตัวธรรม เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ในขณะที่จิตเราหดหู่เศร้าหมอง มันจะไปคอยหนุนนำ เอาธรรมนั้นมาเป็นเครื่องอยู่ได้ เห็นไหม นี่คือสารณะที่แท้จริง จะไม่มีใครจะมาเป็นที่พึ่งพาให้เราได้ในยามคับขัน ในยามทุกข์ เพราะว่าใครก็ทุกข์ทั้งนั้น ใครก็มีกรรมเป็นของของตน ใครจะไปแบกภาระกรรมของคนอื่นมา ถ้ากรรมเรานั้นยังไม่สามารถกำจัดได้ ยังควบคุมไม่ได้ สิ่งสำคัญที่ฉันจะเตือนโยม คือให้โยมอย่าได้ทิ้งองค์ภาวนา ก่อนจะนอนให้ภาวนา จนว่าจิตเรานั้นสงบแล้วอธิษฐานแผ่บุญ ระลึกถึงพระนิพพานเป็นที่หมายก็ดี จิตเราให้ถึงความสงบก็ดีอย่างนี้ เมื่อจิตเราไม่มีความสะดุ้งผวา ไม่มีความกลัวใดๆแล้ว เรียกว่าจิตเป็นปกติ อย่างนี้เรามีที่พึ่งเป็นสรณะแล้ว ให้มีภาวนาไว้ ตัวภาวนานี้มันเป็นตัวเรียกสติ พอเรามีสติแล้วอะไรที่จะเกิดล่วงหน้า มันก็จะมีลางบอกเหตุก่อน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โรคภัยไข้เจ็บ หรือโรคระบาดทั้งหลายมันเป็นธรรมดา มันไม่ได้ผิดแปลกไป ที่ผิดแปลกไป เพราะว่าโยมยังไม่ได้เจอ ฉันจึงบอกให้โยมแผ่เมตตาอย่างที่ฉันบอก พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลกทุกรูปทุกนาม ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงอย่าได้อาฆาตพยาบาท เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งหลายทั้งสิ้นเทอญ ว่าด้วย พุทธังอโหสิ ธัมมังอโหสิ สังฆังอโหสิ กรรมใดๆ ขอให้ยุติด้วยพระสัมมาสัมพุทโธ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานัง ปัจจโยโหนตุ แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ดวงจิตดวงวิญญาณ บุคคล เพื่อนร่วมโลกที่เกิดแก่เจ็บตาย ที่เขาได้พลัดพรากก็ล้มหายตายจากไปแล้ว ให้พิจารณาว่าสักวันหนึ่งมันก็จะมาถึงเรา แต่เรารู้อยู่แล้วว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันกำลังมา เราป้องกันได้ ด้วยเราสร้างบุญกุศลป้องกัน ด้วยการเจริญแผ่เมตตาอโหสิกรรม อภัยทาน การละอารมณ์ในขันธ์ห้านี้แล อารมณ์ทั้งหลายเป็นบ่อเกิดแห่งสัพพวิญญาณร้าย ถ้าเราละอารมณ์จนอารมณ์เรานั้นเป็นปกติได้ เขาเรียกว่าศีลก็บังเกิด ไอ้ตัวศีลนี้แลเขาเรียกว่าเขตพัทธสีมา หรือเรียกว่าเป็นกำแพงเข้าใจไหม ถ้าโยมเข้าถึงตรงนี้ได้ โยมจะไม่มีความกลัวตาย เขาเรียกว่าบุคคลที่เข้าถึงกระแสพระโสดาบัน หรือเรียกว่ากระแสพระนิพพานชั้นต้น จะไม่มีความกลัวตาย พร้อมที่จะตาย เพราะเราเกิดมาเพื่อจะตายอยู่แล้ว ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ แต่เราไม่ได้อยู่เพื่อรอวันตาย แต่ก่อนที่เราจะตาย เราทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์บ้างหรือยัง ให้กับจิตวิญญาณ ตอบแทน แก้ไข สร้างบุญกุศลบารมีมากพอแล้วหรือยัง เมื่อเราตายไปแล้วบุญกุศลจะได้รองรับเรา เรามีที่อยู่ที่หมายหรือยัง มีอะไรรองรับหรือยัง ถ้ามีอะไรรองรับเราจะไม่มีความสะดุ้งผวา เมื่อเราระลึกถึงความตาย แต่ทุกครั้งที่เราระลึกถึงความตาย จะทำให้เรามีสติตั้งมั่นมากขึ้นนั่นเอง เป็นมรณานุสติ มันคือกรรมฐานกองหนึ่ง แล้วมันก็เป็นกรรมฐานของพระอรหันต์เข้าใจไหม ให้ระลึกถึงบ่อยๆ เราจะได้ไม่ประมาทไม่หลง เมื่อระลึกถึงความตายอย่างจริงจังแล้ว น้อมรับได้ว่าสักวันหนึ่งเราจะตายแล้ว ไอ้โลภโกรธหลง ความตายก็ดี มันจะลดลงของมันเอง แสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันยังไม่ได้ตายกันเยอะ เดี๋ยวจะตายเยอะมากกว่านี้ เพราะมันไม่ได้เกิดจากโรคระบาดอย่างเดียว มันจะมาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เช่น ไฟสงคราม แล้วก็อุทกภัย วาตภัย มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าดิน น้ำ ไฟ ลม โลกธาตุนั้น มันเกิดวิปริต ฉันจึงบอกให้โยมนั้นปรับสมดุล แห่งธาตุให้ได้ ก็คือการภาวนาจิต ให้จิตเป็นปกติ แล้วโยมจะอยู่รอดปลอดภัย ในยุคนี้มันยิ่งลำบากในการสร้างกุศลบารมี จะไปวัดไปวาก็ลำบาก ขนาดวัดเจ้าอาวาสก็ยังไม่ปลอดภัยเลย ใช่หรือเปล่า เพราะความตายนี้ไม่ได้เลือกหน้าอินหน้าพรหม สิ่งเดียวที่จะรักษากายสังขารและชีวิตเราอยู่ได้ แต่ไม่ได้คงกระพัน ก็คือบุญกุศล ทาน ศีล ภาวนา ในพระกรรมฐานนี้แล เข้าใจไหม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ข้อคิดจากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ